ปกครองแบบศิลปินปกครองอย่างซุนกวนว่ากันว่าคนที่มีแนวคิดแบบศิลปินมักเป็นคนเปิดรับและมีมุมมองต่อโลกอย่างสร้างสรรค์แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือบุคคลเหล่านี้ล้วนแก้ปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์และแตกต่างซุนกวนหนึ่งในผู้นำในยุคสามก,ก๊กผู้นำที่ต้องเผชิญกับความท้าทายมากที่สุดคนหนึ่งแห่งยุคแต่กระนั้นทุกความท้าทายซุนกวนก็สามารถฝ่าหลุงํำแต่ละปัญหาออกมาได้ สิ่งที่ท้าทายการแก้ปัญหาและการปกครองของซุนกวนมากที่สุดคือในบรรดาทั้งสามกบซุนกวนเป็นคนเดียวที่ไม่ได้สร้างฐานอำนาจมาจากมือของเขาเองหากแต่ตัวซุนกวนสืบทอดมรดกต่อจากซุนเกียนผู้พ่อและซุนเซกผู้พี่จึงมีความยากที่แตกต่างจากผู้นำอีกสองแคว้นความท้าทายอย่างแรกตั้งแต่การเข้ารับตำแหน่งคือการปกครองลูกน้องรุ่นราวคราวพี่และพ่อบางคนอาจถึงขั้นเป็นปู่ เพราะซุงกวนขึ้นสืบทอดตั้งแต่อายุเพียง18ปีสร้างผลงานจากหลากแนวคิดสิ่งหนึ่งที่ซุนกวนมักจะทำอยู่เป็นประจำในการประชุมคือการตอบเป็นคนสุดท้ายซุนกวนมักจะให้โอกาสทีมงานทุกคนไม่ว่าจะฝ่ายบุญหรือบูได้ลองเสนอความคิดเห็นถึงแม้ในใจลึกๆของซุนกวนอาจมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วแต่การรับฟังหลากหลายความคิดของทีมงานคือสิ่งที่ซุนกวนเปิดรับอยู่เสมอ เราจะเห็นได้จากการตัดสินใจทำสงครามกับโจโฉในสึกเซ็กเพจคำตอบแรกและคำตอบสุดท้ายของซุนกวนคือคำตอบเดียวกันแต่ซุนกวนก็ยังเปิดรับฟังทุกความคิดเห็นก่อนตัดสินใจจะบรรเลงผลงานต้องหาข้อมูลก่อนเสมอมองแบบที่คนอื่นไม่มองซุนกวนให้โอกาสแม่ทัพหนุ่มจิวี่ดึงเอาความสามารถออกมาเผาทัพโจโฉเสียวอดวายในการศึกที่ผาแดงและเลือกให้บัณฑิตหนุ่มหน้ายกลกซุน บัญชาทับไปเผาทัพของเล่าปีรักษาแผ่นดินเอาไว้ได้ซุนกวนไม่ได้เลือกทั้งคู่เพราะความหนุ่มแต่เขาเห็นถึงแก่นความสามารถมองเห็นถึงเนื้อหาที่ทั้งสองแม่ทับหนุ่มมีในขณะที่บางคนอาจมองเพียงภาพข้างหน้าของแม่ทับสองท่านี้เท่านั้นนอกจากนี้ซุนกวนยังมองเห็นความเป็นเลิศในตัวของขุนพลที่คนหาว่าบ้าบินซุนกวนโคชชิ้งลีบอง ให้ลีบองอ่านหนังสือเยอะๆพัฒนาความรู้ความสามารถถึงแม้ใครจะมองว่าลีบองนั้นเป็นแม่ทัพมุทะลุแต่ซุนกวนกลับมองต่างเขาพัฒนาลีบองจนสามารถวางแผนยึดเกงจิว๋วจับเป็นกวนอูได้อีกด้วยจับคู่องค์ประกอบที่แตกต่างขึ้นชื่อว่าง,งอกกบมักจะมีแต่ขุนพลอายุน้อยแต่แท้ที่จริงแล้วงอะกบก,ก็ยังมีเสาหลักอย่างทียอเพาอุยกายฮันตงที่ร่วมบุกเบิกมาตั้งแต่รุ่นพ่ออยู่ หรือจะขุนพลที่ร่วมสร้างอาณาจักรขึ้นมากับที่ชายอย่างจิวยี่เตียวเหียนไทสูจูหรือคนรุ่นใหม่ไฟกระพริบโลกซุนลีบองเล่งทองทั้งสามกลุ่มที่ว่ามีอายุห่างกันค่อนข้างมากเรียกได้ว่าคนละเจนแต่ศิลปินย่อมคึ้นชื่อว่าหลอมรวมความแตกต่างออกมาได้การออกศึกแต่ละครั้งกองทัพของซุนกวนจึงมักมีความผสมผสานสามารถเอาคนต่างวัยมาทำงานด้วยกันได้อย่างลงตัวประสบการณ์บวกไอเดียใหม่ๆจะทำอะไรน่าจะเวิร์ก นอกจากองค์ประกอบที่แตกต่างแล้วซุนกวนยังบรรจงหลอมรวมความต่างอย่างสุดขั้วชนิดยากจะอยู่ร่วมโลกกันให้ออกมาลงตัวได้ด้วยครั้งหนึ่งกำเหลงแม่ทัพของม่อกกได้ช่วยชีวิตเล่งทองแม่ทัพหนุ่มเอาไว้ในการศึกที่หับปาเรื่องนี้สร้างความตกใจให้แก่เล่งทองเป็นอย่างมากเพราะกำเหลงเป็นผู้สังหารพ่อของตอนสมัยพ่อของเล่งทองยังอยู่คนละฝั่งกับซุนกวน จนเป็นเหตุให้เล่งทองและกำเหลงเคยชักดาบออกมาจะฆ่ากันเสียให้ได้กลางงานเลี้ยงรวมขุนพลทั้งหมดทั้งมวลต้องยกเครดิตให้กับศิลปินนักปกครองอย่างซุนกวนที่โชว์วัฒนศิลป์และการจัดการสามารถทำให้น้ำกับน้ำมันหลอมประสานเข้ากันได้มาถึงตรงนี้ซุนกวนมีสไตล์ของนักปกครองศิลปินถึงสามข้อใหญ่ๆรวมหลายแนวคิดนำมาสร้างผลงานมองในสิ่งที่คนอื่นไม่มอง จับคู่สิ่งตรงข้ามเพื่อผลงานที่เล,ลิศล้ํานี่คือนักปกครองศิงลปินโดยแท้ในช่วงที่ซุนกวนปกครองนั้นเขาต้องเจอจากความท้าทายทั้งภายนอกและภายในศิละปะในการบริหารและคิดแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสารรค์ลงตัวคือสิ่งที่พาซุนกวนสืบสารปณิธานของพ่อและพี่ชายมาจนอาณาจักรงกบเป็นรูปเป็นร่างและส่งต่อให้กับคนรุ่งต่อไปในการทํางานของเราก็เช่นเดียวกัน หลายครั้งเรามองหาถึงความคิดสร้างสารรค์และความต่างในการแก้ปัญหาถ้าวิธีเดิมมันไม่เวิร์กะนหนไม่ลองปรับแนวคิดเปลี่ยนการทำงานเพื่อให้ทุกองค์ประกอบลงตัวเชกเช่นสุนกวนนลศิลปินนักปกครองที่บรรจงผู้กันแต่งเติมอาณาจักรที่รับมรดกมาจนเป็นภาพวาดที่สวยงามในยุคที่เขาครองอำนาจสุนกวนประมุขแห่งงอกกศิลปินนักปกครอง